อะไรจะเกิดขึ้นหากครูคนหนึ่ง มีอุดมการณ์อันแน่วแน่ในการที่จะแก้ปัญหาคุณภาพผู้เรียนในโรงเรียนขนาดเล็ก
นะครับ ผมเป็นเลขากปทแต่อยากให้ท่านคิดว่าเราเป็นเลขากปทด้วยกัน อะไรที่ท่านเห็นว่าเลขากปทควรจะทำอย่างนั้น ควรจะสนับสนุนอย่างนี้ ก็บอกกล่าวมา ผมถือว่าประโยชน์ทั้งหมดเกิดขึ้นกับประเทศ เพราะฉะนั้นผมยินดีรับฟังทุกเรื่อง
ท่านเลขาที่เคารพครับ ผมดรวิสุทธิ์เวียงสมุทรได้สร้างสื่อที่ช่วยพัฒนาจิตวิญญาณความเป็นครู ให้แก่ครูในประเทศไทยออกมาในรูปภาพยนตร์ เรื่องสวัสดีคุณครูที่รัก โดยมีเรื่องย่อดังนี้นะครับ จากความเชื่อของครูคนหนึ่งที่ว่าความรู้จากครูเป็นสิ่งสำคัญ แต่แรงบันดาลใจจากครูสำคัญยิ่งกว่า ส่งผลทำให้ครูคนหนึ่ง ตัดสินใจย้ายจากในเมืองสู่โรงเรียนขนาดเล็กในชนบทที่มีปัญหามากมาย แต่เมื่อไปถึงโรงเรียนเขาก็ได้พบว่า โรงเรียนกำลังจะถูกยุบควบรวมกับโรงเรียนอื่น สืบเนื่องมาจากปัญหาจำนวนนักเรียนมีน้อย และคุณภาพผู้เรียนยังอยู่ในระดับต่ำ
ยุบแท้ๆเอาเลยนะจังได๋ก็ยุบแท้ๆล่ะ
เอาเป็นหยังคือสิยุบปวกมันกินหลายซั่นติ
ผมบ่ได้ยุบครับ
นอกจากโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งกำลังจะถูกยุบควบรวม สภาพแวดล้อมในโรงเรียนไม่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา นักเรียนแต่ละคนขาดระเบียบวินัย ไม่มีความรับผิดชอบและเรียนอ่อน ซึ่งส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับตาและยาย
บอกมึงจักเทื่อแล้วฮะมึงขอเงินกูแบบนี้มึงขอไปแบบนี้ติ
ก็ต้องไปเจอสภาพของครูที่เห็นงานสอนเป็นงานอดิเรก
ซื้อเลขแน่คันฉันซื้อถืองวดนี้ ฉันยังสิได้จ่ายหนี้เธอหนึ่งเก้าเอาหนึ่งพันคูณ
เขายังไปเจอสภาพของครูบางคน ที่มุ่งเน้นกีฬาดี กีฬาเด่น เน้นกีฬา
สอบยามใดก็ให้แต่เดาะบอล ถ้ากูเรียนเก่ง กูเดาะบอลบ่ได้ กูสิบ่โง่ติวะ
ฝึกเหลือเกินไปซ้อมมาใหม่
สภาพของครูที่ไม่ใส่ใจในการแก้ปัญหาของผู้เรียน
แก้บ่ได้ สิ่งที่แก้ได้ในตอนนี้คือ นี่ แก้ซะ
พวกแม่งเอ้ยกล้าเอานมบูดมาให้นักเรียนกิน
ที่แย่ไปยิ่งกว่านั้น เขายังเจอผู้บริหารที่ยังมีวิชั่นที่ล้าหลัง และมีความคิดเชิงลบต่อผู้เรียน
น้อยมีแต่ผู้ฝึกแม่ตัวก็สิปฏิรูปอีหยังได้จังได๋อยู่ว่า
ซุมครูนั่นล่ะปึก บ่มีปัญญาสอนให้มันป่อง แล้วก็ไปโทษเด็กน้อยว่ามันปึกว่ามันปึก
นอกจากนั้นผู้บริหารยังชักนำเขาให้กลับไปสู่การสอนแบบเดิมๆ
เอาจั่งซี้ซะวิสุทธิ์ เฮาว่าเนาะ เฮาอยากให้ตัวเฮ็ดคือจั่งเขาเคยพาเฮ็ดมานี่แหม เขาเฮ็ดแผนการสอนครบถ้วนตามหลักสูตรเนี่ยเขาจะให้ตัวปรับปรุงแบบนี้แหม นะปรับปรุงตามนี้เด้อคันตัวเองบ่ได้ตัวก็ไปจ้างเขาเฮ็ดไปซื้อนำท้องตลาดมาก็ได้ถ้าเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อตัวก็ได้เปลี่ยนนำความมืดบ่อยาก
เขาเคยท้อแต่ก็ไม่ยอมถอยและยังต่อสู้ต่อไป
เป็นคู่มือของนักเรียนรายบุคคลครับ เราจะทราบว่านักเรียนคนไหนเก่งด้านไหนครับ เราจะได้ผลักดันทางถูกทาง
และยังมุ่งสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง
คนมีความสามารถที่แตกต่างกัน อย่าเอาความสามารถของแต่ละคนมาเทียบกันว่าใครเก่งกว่าใครโง่กว่า
และนอกจากนั้นยังส่งเสริมผู้เรียนให้ได้เรียนรู้สู่การเป็นแฟนพันธุ์แท้ตามแนวทางที่เขาถนัดและสนใจ ส่งผลทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข อันจะเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่จะทำให้ครูมองเห็นช่องทางการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนได้เป็นอย่างดี
เพราะว่ามีผอ.แบบท่านนี่แหละครับ การศึกษาไทยถึงไม่ไปไหนสักที
หลังจากที่มีการแถลงข่าว ผู้ร่วมกิจกรรมวันแถลงข่าวและร่วมชมภาพยนตร์มีความเห็นว่า
ตั้งแต่ดูหนังครูมานะครับหรือหรือหนังครูที่ตัวเองสร้างมา เนื้อหาสาระหนังเรื่องนี้นี่ มีมากกว่าทุกเรื่อง
ท่านคิดว่ามีใครบ้างครับที่สมควรจะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ให้คุณครูผู้บริหารการศึกษาทุกท่าน ได้มาดู นักเรียนทุกคนได้ชมภาพยนตร์
เรื่องนี้น่าจะไปให้ผู้บริหารระดับสูงของวงการศึกษาคุณครูทุกท่านเข้าชม
เพื่อที่จะได้ พิจารณานำแนวคิดจากหนังเรื่องนี้ ไป ใช้ในวงการศึกษา จะได้ ข้อคิดมากเลย
ท่านเห็นว่าเลขากปฐควรจะทำอย่างนั้นควรจะสนับสนุนอย่างนี้ ก็บอกกล่าวมาผมถือว่าประโยชน์ทั้งหมดเกิดขึ้นกับประเทศ เพราะฉะนั้นผมยินดีรับฟังทุกเรื่อง
ท่านเลขาที่เคารพครับสืบเนื่องมาจากภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่จะชี้เห็นปัญหาการศึกษาของชาติที่แท้จริงดังนั้นผมจึงใคร่ขอเสนอแนวคิดที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาดังนี้นะครับ หนึ่ง ผมอยากให้ผู้บริหารระดับนโยบายทางการศึกษาของประเทศไทยได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้อันจะได้เห็นแนวทางในการแก้ปัญหาของชาติได้อย่างเหมาะสมต่อไป สอง อยากให้ท่านเลขาสนับสนุนทุนที่จะส่งเสริมให้ครูและผู้บริหารทุกคนในประเทศไทย ได้มาชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในวันครูที่ สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและพิจารณาดำเนินการตามที่ท่านเห็นสมควรต่อไป
ส่งต่อความงดงามกับเด็กจริงหรือไม่ ครูที่ดีต้องสอนเด็กให้ก้าวไกล นั่นคือหัวใจการศึกษาไทย
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ผมมีความฝันไว้ว่า ผมจะนำผลกำไรที่ได้จากการฉายภาพยนตร์เรื่องนี้ ไปตั้งกองทุนเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในโรงเรียนขนาดเล็กตามชนบท ในอนาคตต่อไปนะครับอย่าลืม ไปให้กำลังใจกับภาพยนตร์เรื่องแรกของผมนะครับขอบคุณภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นเพื่อชี้นำแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทย